อ้าว
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีพี่สาวทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ไปคุยกันดีๆว่ารวมกันมาทั้งหมด ปีหน้า
ครับ
เคียงมังกรครับ The Invisible Dragon ครับผม
ครับ ใช่ครับ
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อคณะเชิดสิงโตครับผมใช่ที่ที่ที่เขาอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับผม จริงๆผมเป็นเด็กถูกเก็บมาเลี้ยง แล้วก็ถูกเลี้ยงดูในคณะเชิดสิงโตครับ แล้วก็จะมีตัวของคุณซึ่งข้าวตังรับบทเป็นคุณครับ
ครับ
ก็มีความฝันอยากเชิดสิงโตครับ
ใช่
แล้วเรื่องราวมันก็จะคล้องๆกัน
ซึ่ง เรื่องนี้เฟิร์สต้องเชิดสิงโต
แน่นอนครับ
เฮ้ยแปลว่าเชิดได้
ตอนนี้ยังเชิดไม่ได้ครับ <laughs> หมายถึงว่าตอนตอนเราถ่าย trailer เนี่ยจะมีทีมจากพี่ๆคณะเชิดสิงโตมาช่วยไกด์ท่าต่างๆให้เราครับ แล้วก็คิดว่าถ้าเปิดกล้องในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีพี pre-pro ก่อนก็คือการไปเรียนเชิดสิงโต
อะไรในการเชิดสิงโตที่เฟิร์สรู้สึก
ครับ
อ่า
ความ
ศิลปะเหรอครับหมายถึงว่าความสวยงามท่วงท่าในขณะเชิดครับหมายถึงว่ามันมันเป็นศิลปะมันเป็นสิ่งที่มันสืบทอดต่อกันมา แล้วก็เฟิร์สว่ามันไม่ได้หาดูได้ง่ายๆครับ
ครับผม
แล้วเขาตามเหรอคะเพราะในเรื่องต้องอยากจะทำ
ใช่ครับ เราอยากจะเอ่อต้องบอกการเชิดสิงโตครับ เราจะมีส่วนที่เป็นหัวแล้วก็คนที่อยู่ตรงหางอะไรเงี้ยครับ ส่วนตัวเราอะอยากจะเป็นหางให้เขาอะไรเงี้ยครับ ใช่ ก็จะได้คอยเขาเรียกว่าอะไร คอยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าจัดเออบังคับทิศทางหรือไม่ก็แบบเออแสดงไปด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
บังคับทิศทาง
ใช่ใช่
แล้วเขาตังไม่มีเฟิร์สขิงเลยว่าเราจะอธิบายอะไรยังไงยังไงเพราะในทุกครั้งนั้นเราจะรู้สึกว่าแบบว่า
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียก
เออไม่ไม่คือเขาจะเป็นมีคำเฉพาะของตัวเองไงที่แบบว่าเออต้องมีตัวช่วยคอยไอ้
ใช่วุ้นแปลภาษาเหรอ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ข้าวตัง
ทำไม ทำไม
เดี๋ยวนี้ข้าวตังพัฒนาขึ้นแล้วครับ หลังๆสัมภาษณ์นี่เฟิร์สแทบจะไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เพราะว่าข้าวตังสามารถครบจบในตัวคนเดียวได้เลยใช่
เออถ้ามีเขาก็รู้เรื่องกว่าครับ
ใช่ครับตะกี้ผมถามข้าวตังว่าตอนเดินลงมาจากเวที ผมพูดรู้เรื่องไหมข้าวตังบอกว่า
น่าน่าจะไม่ค่อย <laughs> ตัวเองด้วยตัวเองด้วยตัวเองด้วยครับผม
ใช่ไม่ก็แซวๆกันเฉยๆครับใช่
<laughs> แซวแซว
ขึ้นเวทีกัน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นอยู่ดีมือสั่นไปหมดครับ
ใช่ ใช่ ใช่ตะกี้บนเวทีถามว่าทำไมเราถึงรับเล่นเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือที่ตอบไปบนเวทีเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของช่องเรื่องที่เราสนใจ แล้วก็เป็นซีรีส์ชีวิตที่เราอยากเล่นอยู่แล้วครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดบนเวทีนะ
ครับ
เป็นเพราะข้าวตังผมรู้สึกว่ายังเป็น partner คนเดิมที่ ผมยังยืนยันคำเดิมว่าข้าวตังยังเป็นความสบายใจของผมเสมอผมเลยรับเล่นเรื่องนี้อย่างสบายใจ
คำพูดมากมายความหมายเข้าตา
เท่านั้นแหละเท่านั้นแหละครับครับผมก็จริงๆอยากฝากทุกคนติดตามครับเพราะว่าจริงๆแล้วเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลิ่นดราม่ามันมันมาแน่ๆแหละเราปฏิเสธไม่ได้ก็ฝากทุกคนเตรียมทิชชู่ไว้
วลีเด็ด ใช
นะครับแล้วก็อาจจะไม่ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรเออดีใจมากๆครับที่เรื่องนี้เราเออทั้งข้าวข้าวตังเฟิร์สได้เล่นกับพี่น้ำตาลได้เล่นกับพี่ไบรท์แล้วก็มีพี่ชายชาตโยดมด้วยใช่ครับก็เลยรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่โหทำให้เราได้เติบโตหรือไม่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างครับ
่ ชาชาติโยดม เป็น masterpiece
แสดงแสดงว่าปีดราม่าก็หนักอยู่เหมือนกันใช่ ไหมเรื่องนี้
อ่าเรื่องของดราม่าอาจจะเป็นในเรื่องของตัวบทเราอาจจะต้องรอบทเสร็จก่อนเราถึงจะตอบได้ครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราได้แน่ๆจากเรื่องนี้คือการเรียนรู้เพราะว่าอย่างที่ข้าวตังบอกนักแสดงทุกคนในเรื่องนี้เป็นชา
อาจารย์หมดเลย
อาจารย์หมดเลยซึ่ง
ใช่ <laughs> โอ้โห
จากแค่เราได้เจอเขาคิวเดียวในการถ่าย
ครับ
trailer อะครับ
ครับ
อ๋อก็คือเจอกันตอนถ่ายแล้ว
เหมือนเราได้ ใช่ครับเราได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่เขาสอนมาค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
เรียกว่าเรื่องนี้ก็คือนอกจากว่ามานี่คือมาเก็บเกี่ยวความรู้ด้วยต่อยอดกันไปอีก
ใช่ครับ
ใช่
มีมีหนักใจเรื่องอะไรบ้างสำหรับการทำงานเรื่องนี้ พอพอคุยแบบองค์รวมของเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ตอนนี้ยังไม่มีนะครับแต่สิ่งเดียวที่รู้สึกว่าต้องเพิ่มเติมคือเรื่องของความแข็งแรง เพราะว่าพอเราจะต้องเชิดสิงโตเนี่ยตอนที่เราได้ถ่าย trailer อะครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้ท่าธรรมดาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับหมายถึงว่าหัวสิงโตหัวหัวโขนต่างๆมันมีความหนักของมันอยู่ซึ่งคนเชิดต้องแข็งแรงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อีกทั้งยังต้องมีการบังคับเอ่อขยับปากเขาแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรอะ movement ต่างๆอะไรครับซึ่งซึ่งถ้าเราคิดว่าต้องใช้แรงกายพอสมควรเลยครับ
ใช่
ก็เป็นอะไรแบบใหม่ๆอีกอีก
ใช่
ใหม่
เลยสำหรับเราทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่
ครับ
ค่ะนอกจากว่าสิ่งที่แบบคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราได้เรียนรู้จากแบบรุ่นพี่แล้วอะไรเงี้ยความคาดหวังของเรื่องนี้ของเราเป็นยังไงบ้าง คุณเข้าตาม
โอ้ก็หวังว่าเขาเรียกว่าอะไรครับเราก็จะ เต็มที่กับเรื่องนี้แล้วก็หวังว่าคนดูทุกคนจะจะเขาเรียกว่าอะไรจะ
ชอบ
จะรักแล้วก็ชอบใช่ครับ
ครับ
ทางเฟิร์สล่ะ
เพราะจริงๆเฟิร์สมองเรื่องนี้เป็นงาน masterpiece อีกชิ้นหนึ่งในชีวิตเลยนะหมายถึงว่าพอด้วยความที่เราได้
ว้าว
cast ที่เราชื่นชอบการแสดงของเขาอยู่แล้วเป็นเหมือนอาจารย์ของเราครับเราก็เลยอยากพัฒนาตัวเองอยากทำออกมาให้ดีจริง
ครับ
เรียกว่าต้องรอดูอันนี้คือ
ๆครับ
ใช่
แบบจะมาช่วงไหนอะไรยังไงบ้างไหมคะเรื่องนี้
น่าจะเปิดกล้องช่วงปีหน้านะ
ใช่ครับอาจจะยังยังไม่มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนยังไม่มีไทม์ไลน์ชัดเจนก็เลยไม่ไม่กล้าบอกครับ
แน่นอนครับปีหน้า <laughs> เออยังยังยังต้องรอดูก่อนเรื่อง
ครับ ใช่
ครับ
ของบทอะไรพวกนี้ด้วย
แต่สิ่งที่แน่นอนนะครับ
ใช่ครับ เปรักด้วยแมวเลี้ยงครับอะไรใช่ไหม
ครับ เพลง
นั่นไงเออพูดได้พูดได้ยังพูดได้ยังพูดได้ยัง
ใช่ครับ ใกล้ปิดกล้องแล้วครับ พูดได้แล้วครับ
ยังไงบ้างรอ
พรุ่งพรุ่งนี้ปิดกล้องแล้ว
ไม่จริงเหรอ
ใช่ครับพรุ่งนี้ปิดกล้องแล้วครับก็
ใช่ครับ
อืมจริงๆเนี่ยที่เคยบอกว่าเป็น romantic comedy feel good ดราม่าแค่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
แต่มีแต่ว่า
แต่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่ที่เขาตั้งหมดเลย
<laughs>
จริงเหรอ
<laughs> คือต้องบอกกันว่า
จะพูดอย่างนั้นก็ได้
อีกแล้วเหรอเขาตาม
<laughs> ก็เออจริงๆก็คุยกับพี่อู๋ครับพี่อู๋นี่มัน romantic comedy แบบไหนกันนะอะไรอย่างเงี้ยใช่พี่อู๋ก็บอกว่าอืมก็จริงเนาะทำไปทำมาคือมียี่สิบหกคิวเขากำลังร้องไห้มาแล้วยี่สิบคิวอะไรอย่างเงี้ยครับคือมีซีนที่แบบดราม่าเล็กๆน้อยๆทุกทุกๆนิดหน่อยๆใช่แต่รวมๆกันอาจจะแบบกระจายกระจายกันถ่ายก็เลย
อืม นิดๆหน่อย
ร้องไห้หนักขนาดนั้นน่ะ
แต่บางซีนก็อาจจะแค่น้ำตาหยดเดียวบางซีนอาจจะนั่งซึมๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
แล้วตอนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวก็ยากแล้วนะ
ใช่แต่ part ของ comedy แล้วก็ feel good อาจจะอยู่ที่ตามตัวละครแบบ อย่างเฟิร์สอย่างเงี้ยก็จะเป็น
ใช่ครับ
feel good อะไรเงี้ยครับ comedy
ใช่ จริงๆในเรื่องนี้ครบรสครับทั้งทั้งดราม่าจริงๆดราม่าที่ไปตกอยู่ที่ข้าวตังเยอะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของ
ปมของแม่แล้วก็แมวด้วยครับใช่ครับ
ปมของครอบครัวใช่
เรื่องของครอบครัวเป็นหลักเราได้ดูเมื่อไหร่
ใช่
ใช่ครับ
บอกได้ยัง
อาจจะเร็วกว่าที่ทุกคนคิดไว้
เฮ้ย
ผมบอกใบ้เพียงเท่านี้แล้วกัน
พี่คิดว่าพรุ่งนี้แล้วนะ
เร็วไปหน่อย
<laughs>
เออปีนี้หรือเปล่าปีนี้ทันไหมอ่ะ
อุ๊ย
อาจจะ
มีไลฟ์นะมีไลฟ์
อาจจะเริ่มต้นปีหน้าแล้วอาจจะมาไวกว่าที่ทุกคนคิด
อ่
อ่าครับ
อ่า อาจจะเป็นความสุขในปีถัดไปของทุกๆคน
า เฮ้ย
ครับ
ครับ
แพรวพราวมากเดี๋ยวนี้เฟิร์สแพรวพราวมาก
จริง เขาพัฒนาขึ้นเยอะครับ
ก็ เรื่องนี้ผมต้องเข้ามาปลอบประโลมเขาไง
อ่า
ทุกๆครั้งที่เขารู้สึกแย่ผมก็ต้องเดินเข้าไปในซีนแล้วก็ ไม่เป็นไรนะ
อุ้ยแสดง
เออ
ใช่
ว่าแบบว่าแบบแฟนๆก็คือรอได้เลย
รอได้เลยครับ
ครบแน่นอน
ครบ
ครับ
เรื่องนี้
รสแน่นอนครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าข้าวตังได้ใช้แก้วกาแฟหรือยังคะ
เออจริงๆเอาไปอุ่นนมมาแล้วครับรอบหนึ่ง
ยังไง
ฮะ
ยังไงสิ
อร่อยสุดๆเลยล่ะ
อ๋อ
เออ
<laughs> ครับผม
แก้วอื่นไม่อร่อยเท่าแก้วนี้
ไม่เท่าครับไม่เท่าครับ
จริงเหรอ
จริงครับ ครับ
ขอแอบแวะแอบแวะนิดนึงแอบแวะนิด
ครับ
ครับผม
นึง อ่ะโอเคฝากให้แฟนๆรอติดตามข้าวตังหน่อยค่ะ
ครับ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับเฟิร์สข้าวตังครับอาจจะ เอ่อเป็นน้องใหม่ใน
วงการ
ในที่นี้ครับก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีเปียรักด้วยแมวเลี้ยงนะครับแล้วก็ปีหน้าเคียงมังกรนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ครับน้องใหม่สองคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับ
แม่แม่พี่พี่พี่สาวน้องสาวทุกคนนะครับยังไงฝากพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับผม
พี่พี่พี่สาวไปเอามาจากไหนอ่ะเจ๊เจ๊
เพราะว่าอยากให้ทุกคน เป็นพี่สาว
อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป